จากกรณีที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.เร่งจัดซื้อรถโดยสารไฟฟ้า 200 คัน ผู้อำนวยการขสมก.เปิดเผยว่าทางรัฐบาลต้องการให้จัดหารถโดยสารใหม่ทดแทนรถโดยสารเก่านะคะที่มีสภาพทรุดโทรมขสมก.จึงเสนอแนวทางการจัดหารถประจำทางเพิ่มเติมซึ่งรถโดยสารไฟฟ้าเป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ โดยร่างเงื่อนไขการประมูลหรือว่า TOR มีอยู่แล้วและได้ศึกษาอย่างครอบคลุมทางนี้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือนเพื่อเข้าสู่กระบวนการเสนอราคาหรือว่า e-auction
ผมหวังว่าสักสิ้นเดือนนี้น่าจะ TOR น่าจะสมบูรณ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันต้องเข้าสู่กระบวนการประมูลเนี่ยมันต้องมีการ ประชาพิจารณ์ TOR ใช่ไหมครับประชาพิจารณ์ไม่ว่าจะเป็น1ครั้ง2ครั้งหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ถึงมาถึงขั้นขาย ประกาศขาย TOR ประกาศ TOR แล้วก็ต้องเดินไปสู่กระบวนการที่เรียกว่า e-auction ซึ่งระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ อย่างเร็วๆผมก็คิดว่าสัก2 เดือน
นายสุรชัยกล่าวว่าการออกแบบรถโดยสารไฟฟ้าจะต้องสอดคล้องกับพฤติกรรมการใช้งานของผู้โดยสารนะคะซึ่งการจัดหารถนั้นการนำเข้ามาทั้งคันหรือว่าการนำเข้าชิ้นส่วนมาประกอบในประเทศไม่ได้แตกต่างกันด้านราคามากนักแต่ว่าเป็นเรื่องระยะเวลามากกว่า ขณะที่การสร้างสถานีชาร์จไฟฟ้าจะดำเนินการภายในอู่ของขสมก.เบื้องต้นมี 4 แห่งชาร์จไฟฟ้าแห่งละ 50 คันซึ่งกำลังพิจารณาจุดที่เหมาะสมนะคะอย่างเช่นกำแพงเพชรคลองเตยและพระราม 9สำหรับโครงการศึกษาแนวทางการจัดการรถโดยสารระบบไฟฟ้าจำนวน 200 คันทางขสมก.ได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.โดยศึกษาความคุ้มค่ารูปแบบการลงทุนและการบริหารจัดการในอนาคตด้วยค่ะ